สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้เป็นอีกวาระหนึ่งที่เราได้มีโอกาส พบหน้าพบตากัน เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้มีเรื่องมีเรื่องที่เป็นเป็นกุศลที่จะเล่าให้ฟังนะคะ เผื่อแผ่กันในสังฆะเองก็ยังไม่ได้ยินยังไม่รู้ สังฆะทราบว่าหลวงแม่พยายามทำงาน เผยแผ่ศาสนา สร้างภิกษุณีสงฆ์ให้มั่นคงในประเทศอินเดีย ได้เดินทางไปที่สังกิสะโดยตั้งใจว่าจะไปช่วยอบรมภิกษุณีสงฆ์ที่นั่นปรากฏว่าที่สังกิสะที่คนไทยเรียกว่าเมืองสังกัสยะเป็นเมืองที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาเมื่อโปรดพระพุทธมารดาแล้ว เสด็จลงมาบนพื้นพื้นแผ่นดินมนุษย์โลกเนี่ยที่เมืองนี้นะคะก็ไปที่สังกิสะก็คือเมืองที่ท่านท่านปริยามาเนี่ย ปรากฏว่าที่นั่นก็ยังไม่มีภิกษุณี ยังไม่มีภิกษุณีแล้วก็ยังไม่มีสามเณรีด้วย ไปก็ไปอบรมชาวบ้าน อุ้ยมากันเป็นร้อยคนเลยนะคะแต่คนที่มาได้รับประโยชน์จากการสอนธรรมะที่นั่นกลายเป็นพระภิกษุ มานั่งเป็นแถวเนี่ยเก้ารูป เราก็ถ้าเป็นเมืองไทยก็ต้องบอกว่าพระภิกษุณีสอนพระภิกษุไม่ได้นะโดยพระวินัยนะไม่ให้สอนพระภิกษุแต่ว่าพระภิกษุเนี่ยหลวงแม่ก็ถามท่านว่าองค์ไหนพรรษาแก่อ่อนกว่ากันปรากฏว่าทั้งแถวที่มานั่งเก้ารูปเนี่ย มีพระภิกษุรูปเดียว นอกนั้นเป็นเณรหมดคือการบวชพระภิกษุก็ยังยากในประเทศอินเดีย When I went to Sankisa first time, I wanted to train the Bhikkhuni. That was the idea of going to Sankisa. But then in Sankisa they told me, Y B S told me, nahi hai. Abhi Bhikkhuni Sangha nahi hai. So, so I give training for the lay people. And the lay people, among the lay people, you, you have this line of bhikkhus. I thought they were bhikkhus. Nine of them came for the morning meditation. But it turned out to be Samanera. Sablok Samanera. Only one bhikkhuni or only one bhikkhu. And simply because they don't have enough bhikkhus to give them upasampada, to give them full ordination. So even ordination for the Indian themselves is difficult. Then I was invited to, to Nagpur. To Nagpur. This time it is a group of Bhikkhuni, Bhikkhuni Sangha. Bhikkhuni Sangha meaning Bhikkhuni as well as Samaneri. And so I trained the Samaneris so that they would be ordained.
In November, in November. And Venerable Katyayani was one, one of them, one, one of them that I, I gave them training. So the training was one month, international training. Uh, the Venerable, Venerable Liu Fok from Vietnam flew in to help train them, and I flew in, stayed with them for eight days. And Venerable, Venerable Siri also went after me, you know, so that they could complete the whole one month before they actually received full ordination on the twenty-fifth of November last year, two thousand thirteen. When I was in uh, Nagpur, I realized how important it is to give training to the to the Bhikkhuni Sangha, because they are just like a new bud coming, new buds coming, and but if without training, they will they will get rotten, so to say, they will be spoiled, they will not they will not be effective. ตอนที่เสร็จแล้วหลวงแม่ก็ย้ายจากเมืองสังกิสะไปเมืองนาคปูร์ตามที่เขานิมนต์นะคะ ที่เขานิมนต์เนี่ยเพราะว่าเข้ามาเจอเราที่เวสาลี ตอนที่ประชุมใหญ่ที่เวสาลีเนี่ยนะคะกลุ่มภิกษุณีที่นาคปูร์มีคนพูดภาษาอังกฤษได้คนเดียวค่ะ นอกนั้นพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ มาขอว่า มาขอว่า เป็นไปได้ไหมที่จะให้เราภิกษุณี International Bhikkhunis นะคะ เข้าไปบวชให้เขา เข้าไปเทรนให้เขา เราบอกได้รับปากเลยนะคะ ตอนนั้นหนาวมากค่ะศูนย์องศาติดลบด้วยซ้ำนะคะโพกหัวอย่างกับหลวงพี่สิริเรียกหลวงแม่ว่าอะไรนะ อย่างกับพวกมุจาฮิดินเขาบอกว่าอย่างกับพวกมุจาฮิดินนะโพกหัวกัน คือมีอะไรในกระเป๋าเนี่ยเอามาใส่หมด เพราะว่ามันหนาวมากนะคะ แต่ว่ากลุ่มนี้เข้ามาขอว่าเป็นไปได้ไหม เราก็จับมือร่วมกันเลยสามประเทศ เวียดนามศรีลังกาแล้วก็ไทยสามประเทศนะคะ ตกลงบอกไปเราจะไปช่วยเขานะคะ ที่ไปช่วยเขานี่หมายถึงว่าค่าใช้จ่ายเราออกเองทั้งหมดนะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนเชิญแล้วเขาจะออกนะ เขาไม่มีค่ะ เราไปทำงานที่อินเดียเราต้องรู้ว่าเราต้องควักเองทุกบาททุกสตางค์แล้วก็ต้องแบกของไปให้เขาด้วย เราต้องรู้ว่าเราไปช่วยคนในลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อไปถึงเนี่ยก็มีกลุ่มกลุ่มภิกษุณีและสามเณรีที่มาอบรมกับเราสักยี่สิบคนนะยี่สิบรูปได้นะคะหลวงแม่ประทับใจท่านมากเลย ท่านตั้งใจมาก จดบันทึกเนี่ยนะคะ ทุกคนที่จดบันทึกคำสอนนะลายมือสวย ไม่รู้รัฐบาลเขาสอนยังไงนะลายมือสวยตั้งใจตั้งใจเล่าเรียนมาก และทุกคนไม่ได้มีโต๊ะนั่งนะ ทุกคนเขียนกับพื้นน่ะ นั่งเขียนกับพื้นแล้วก็นั่งเขียนบนบนขาตัวเองอะแต่ทุกคนจดได้งดงามหมด โดยการที่หลวงแม่พูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็จะมีแปลแปลเป็นภาษามาราธี เพราะที่นั่นเขาจะพูดภาษามาราธีกัน นั่นคือความประทับใจแรก ของคนที่เป็นครู ถ้าหากว่าลูกศิษย์สามารถจะจดบันทึกได้ชัดเจนแล้วที่มันอัศจรรย์ก็คือทุกคน ทุกคนนี่หมายถึงตั้งแต่สี่สิบอายุสี่สิบจนถึงอายุเจ็ดสิบ ทุกคนจดบันทึกได้อย่างสวยงาม เป็นเรื่องเป็นราวอันนี้ต้องชมการศึกษาของอินเดียว่าการศึกษาอินเดียนะเขารุดหน้ากว่าเรามากเขาเขียนถนัดถนีเราไม่ใช่เขามีการศึกษาสูงนะมีอยู่คนเดียวปริญญาโทนะคะนอกนั้นป เจ็ดป แปด คือเกรดเกรดเจ็ดกับเกรดแปดส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเกรดเจ็ด and เกรดแปดอาจจะมีปริญญาตรีสักสองรูปนะคะนอกนั้นจะ ประมาณมสามถ้าเทียบกับเมืองไทยนะคะมสามหลวงแม่ก็ประทับใจประทับใจในที่ประทับใจต่อไปก็คือว่า ท่านกัตยานีนะท่านไปท่านอยู่มุมไบค่ะองค์เนี้ยอยู่ที่มุมไบแต่ว่ามาฝึกอบรมกับเราที่นาคปูนแล้วก็กลับไปอยู่ที่ที่มุมไบที่ที่ท่านอยู่ก็เป็น อาคารเล็กๆนะคะมีแค่สองห้องคืออาคารห้องที่ท่านนอนกับห้องที่สวดมนต์เท่านั้นเองญาติโยมที่มาก็มาสวดมนต์กับท่านที่ห้องเนี้ยห้องเล็กๆแต่ว่าท่านไปไป ไปวิปัสสนานะคะไปฝึกวิปัสสนาแล้วก็มีคนอินเดียที่เป็นคนทันสมัยนะคะคนทันสมัยเขาเห็นท่าทางท่านว่าท่านเนี่ยเป็นภิกษุณีที่ตั้งใจมาก เขาก็เลย ท่านก็บอกเขาว่าอยากจะมาฝึกอบรมเพราะว่าอยู่คนเดียวเนี่ยไม่มีใครสอนไม่มีใครอบรมแต่ว่ามีเนี่ยท่านธรรมนันทาที่เมืองไทยเนี่ยเคยมาอบรมให้นะคะแล้วท่านธรรมนันทาเนี่ยอยู่กันเป็นสังฆะอยากจะไปฝึกอบรมที่สังฆะของท่านธรรมนันทาก็ผู้หญิงคนนี้ค่ะพามา กว่าจะขอวีซ่าได้กว่าจะอะไรได้นะคะพามาท่านก็อยู่กับเราได้สองเดือนแล้วกำลังจะกลับไปที่ยี่สิบเอ็ด วันนี้วันสิบเก้านะยี่สิบเอ็ดก็คือพรุ่งนี้มะรืนนี้แล้วเนี่ยนะคะ ในช่วงท้ายเนี่ยท่านจะตั้งใจเรียนมากในวิธีการเรียนมันก็ลำบากอีกเพราะว่าท่านเรียนเป็นภาษามาราธีภาษาของท่านเป็นภาษามาราธีแต่ท่านปริยาซึ่งเป็นคนแปลให้น่ะแปลเป็นภาษาฮินดีนะแปลเป็นภาษาฮินดีและจากภาษาฮินดีท่านก็ต้องไปเขียนเป็นภาษาของท่านเองลูกดูเล่าให้ลูกฟังถึงความยากลำบากของการสืบพระศาสนาในยุคแรกนะคะหลวงแม่เองก็ต้องเขียนคำสวดนะโมเนี่ยเขียนนะโมนอนหนูสระโอมอม้าได้ไม่ได้ ไม่ได้ต้องเขียนว่า N A M O นะโมนะคะก็ให้หลวงพี่เขียนหลวงพี่จะเก่ง Romanization นะคะคือการเขียนภาษาบาลีให้เป็นตัวอักษรโรมันนะคะแล้วก็ให้ท่านปริยา แปลให้คนนั้นฟังอ่านให้คนนั้นฟังแล้วรูปนั้นท่านก็จดเป็นภาษามาราธี ตลอดเวลาที่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะท่านจะตั้งใจมากหลวงแม่บอกเอานี้ต้องไปลอกมานะลอกให้เป็นภาษาของตัวเองเลยนะคะปาติโมกข์ปาติโมกข์นะสามร้อยสิบเอ็ดข้อนะท่านลอกหมดลอกหมดเป็นภาษาของท่านนะคะการสืบพระศาสนาต้องมีตำราถ้าไม่มีตำราเราก็จะเพี้ยนเยอะจะเพี้ยนกันเยอะนะคะปลงอาบัติว่ายังไงอยู่รูปเดียวไม่รู้จะปลงอาบัติกับใครเรามาถึงเราเนี่ยปลงอาบัตินะคะ ปลงอาบัติก็ต้องสอนว่าปลงอาบัติทำยังไงทำยังไงนะคะพูดว่ายังไงจดทุกอย่างต้องจดเป็นภาษาของท่านเพื่อจะได้เอากลับไปที่บ้านไปสั่งสอนอบรมท่าน การการการเรียนการสอนเป็นอย่างนี้นะคะมีความยากลำบากไม่ไม่ยากลำบากในลักษณะของซับซ้อนนะคะมันไม่ใช่ว่าหลวงแม่สอนปั๊บแล้วท่านจะได้เลยหลวงแม่สอนแล้วต้องพูดเป็นภาษาโน้นภาษาโน้นแปลเป็นภาษาฮินดีภาษาฮินดีจดเป็นภาษามาราธี แต่นึกตามภาพออกนะ แต่ท่านก็เพียรพยายามที่จะขอความรู้สังเกตดูพอฉันข้าวเสร็จฉันข้าวกลางวันเสร็จนะคะหลวงแม่ก็ต้องไปนั่งสอนเมื่อวานท่านขอให้หลวงแม่สอนโคตมีโคตมีวัตถุโคตมีวัตถุเนี่ยเราจะสวดกันอาทิตย์ละครั้งท่านเริ่มสวดได้ละเพราะท่านจดบทสวดไปแต่ท่านไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรหลวงแม่ก็เลยต้องมานั่งแปลให้ท่านโคตมีสูตรนี่ก็ยาวนะเพราะเวลาที่เราสวดเนี่ยสวดกันเป็นครึ่งชั่วโมงนะ แต่เพราะว่าท่านขอนะท่านขอ คนที่ เรียกว่า แสวงหา แสวงหาท่านแสวงหาองค์ความรู้นะคะหลวงแม่ก็ตั้งใจตั้งใจนี่เมื่อวานนี้อธิบายไปถึงอันตรายิกธรรม อธิบายครุธรรมแปดนะคะก็ไปติดตกติดใจคำว่าอันตรายิกธรรมท่านก็ยังไม่เข้าใจวันนี้หลวงแม่ก็ต้องสอนต่ออันตรายิกธรรม So today I will be teaching her Antarayika Dhamma, twenty-four Antarayika Dhamma. Of course you don't know because you're not Bhikkhuni yet. But this is for the Bhikkhunis. But nevertheless, you can come and listen so that you understand in this, this whole process. Uh, and also Vipatti. Vipatti is the requirement that you're lacking so that you cannot become Bhikkhuni. So that is Vipatti. Today we will learn Vipatti and we will learn about the twenty-four Antarayika Dhamma, the two of you. ทีนี้ การเรียนการสอนเนี่ยนะคะก็โยม หลวงแม่มีโยมที่เป็นสหายอยู่ที่เชียงใหม่ ได้ฟังเรื่องราวของท่านน่ะก็ประทับใจ ประทับใจแล้วบอกว่าอยากจะสนับสนุน ส่งปัจจัยมานะคะกับดร.กาญจนา รวมกันเป็น เจ็ดพัน หลวงแม่อยากจะให้เป็นของขวัญชิ้นแรกที่เราจะส่งท่านกลับบ้านนะคะอันนี้ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่ามันเริ่มต้นเป็นโครงการที่เราจะเปิดเปิดประตูที่จะอบรมให้กับบรรดาสามเณรีก็ดี ภิกษุณีก็ดีอินเดียนะคะชาวอินเดียที่สนใจจะมาฝึกอบรมกับเราโดยที่เราจะตั้งเป็นกองทุนสำหรับเป็นค่าตั๋ว วันนี้นะคะข่าวดีของวันนี้ก็คือว่าเราจะให้ตั๋วสามใบสำหรับภิกษุณีสามเณรีชาวอินเดียที่จะมาเข้าพรรษากับเราพรรษาหน้าขอให้พวกเราโมทนาค่ะ So Venerable, I need to tell you so that uh, we have been impressed by oh, translate girl, uh, come closer. We have been impressed by the fact that she is very serious in her study, that she is very interested in the Dharma Vinaya. We appreciate that. แล้วยิ่งไปกว่านั้นท่านบอกว่าถ้าหากว่าท่านมีผู้หญิงที่โน่นที่สนใจจะบวชเป็นสามเณรีจะนิมนต์หลวงแม่ไปบวชให้ได้ไหมได้ไม่ได้ได้หลวงแม่บอกได้แต่ขอให้เป็นสักสองสามสี่รูปนะคะหลวงแม่ไปบวชทีหนึ่งก็ท่านก็จะได้หลวงแม่แนะนำท่านว่าสามเณรีเนี่ยสามารถที่จะให้พระภิกษุณีที่นั่นบวชได้แต่พอเป็นสิกขมานาเนี่ยหลวงแม่จะไปบวชให้นะคะคือคือท่านไม่ได้มาเรียนลำพังตัวท่านหลวงแม่บอกว่าท่านอยู่ที่มุมไบอยู่ลำพังรูปเดียวเนี่ยนะคะสังฆะไม่เกิดสังฆะจะเกิดเมื่อเราเกาะกลุ่มกันได้เหมือนกับสังฆะที่นี่นะคะถ้าลำพังหลวงแม่องค์เดียวหลวงย่ารูปเดียวก็สังฆะก็ไม่เกิดนะคะสังฆะไม่เกิดสังฆกรรมไม่เกิดสังฆกรรมไม่เกิดอื่นๆไม่เกิดค่ะต้องเกิดสังฆะรับกฐินไม่ได้พระไม่ครบนะคะปลงอาบัติอย่างน้อยที่สุดปลงอาบัติก็ต้องปลงกันสองคนใช่ไหมคะปลงอาบัติถึงจะปลงอาบัติได้รับกฐินต้องห้ารูปนะคะทุกๆอย่างเนี่ยมันอิงอาศัยสงฆ์ภิกษุณีสงฆ์ทั้งนั้นสวดปาติโมกข์ถ้าลูกอยู่กันสามรูปสวดได้ไหมไม่ได้ลูกต้องอยู่กันอย่างน้อยสี่รูปนะคะไปขอโอวาทจากพระภิกษุก็ต้องอย่างน้อยสี่รูปเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธการเกิดขึ้นของศาสนาพุทธมันเป็นไปได้ยาก So we have to stay together as a Sangha. So I gave suggestion to her that she should start with uh, Samaneri, maybe having three, four Samaneris, and I will fly in to help her give them ordination as Sikkhamana. And today, uh, today my friend and uh, my friend from Chiang Mai and Doctor Kanjana offered seventy-seven thousand to her, seven thousand to her.
So that it will help her to go back to Mumbai. And this is the beginning. Bolo. This is the beginning of the project to support the Bhikkhuni Sangha. So next Vasa, next Vasa, we will have three tickets for the Bhikkhunis, Samaneris to come and study here. And this happened simply because she's a good Bhikkhuni. She's a good example. And people hear about her story, they like to support. ये बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है. Supatipanno, Supatipanno log, we support. So, uh, ขอขออนุญาตขออนุญาตทำพิธีมอบเป็นสัญลักษณ์นะทำพิธีมอบเป็นสัญลักษณ์นะคะโดยฝั่งเราฝั่งภิกษุณีนะคะจะเป็นผู้มอบแล้วก็ฝั่งเขาจะเป็นผู้รับมอบนะคะ So Venerable Katyayani, you come in the center, we will we will offer this small offering now. ให้คนอื่นถ่ายค่ะเพราะว่าคุณจะต้องเป็นคนมาให้ ขอขอขอพี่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 วิชาถ่าย ภิกษุณีสงฆ์กรุณามามาข้างๆหลวงแม่ค่ะ ได้ไหมคะได้รูป please อ่า please จับจับหลวงแม่ลูก บรรดาภิกษุณีสงฆ์ ภิกษุณีสงฆ์จับหลวงแม่นะ
One, two, three.
ล่าล่าสุดนะคะล่าสุดมีล่าสุดอยู่เรื่อยนะใครคบกับหลวงแม่จะมีข่าวล่าสุดอยู่เรื่อยล่าสุดก็คือเมื่อกี้ที่เราบอกว่าวัดเราเนี่ยจะถวายสามทุนใช่ไหมคะเวลานี้สสหายธรรมบอกมาแล้วว่าขอจองปีละสองทุน <laughs> นะคะทันทีเลยลูกทันทีที่หลวงแม่ประกาศออกไปสจีเห็นใช่ไหมลูกทันทีที่ประกาศออกไปเนี่ยลูกเรื่องการกุศลเนี่ยมันมีแต่กุศลมันจะทวีกุศลนะทวีกุศล So uh, Venerable Katyayani, just as I said I said that we will support three tickets already. My friend said she would like two two tickets. So among these three tickets, we already have sponsorship for two tickets, and the temple will sponsor another ticket. So หลวงแม่อยากจะบอกลูกว่าการทำความดีเนี่ยลูกลูกอย่าไปรอ อย่าไปรอนี่เป็นการทำความดีของคนหนึ่งคนใช่ไหมแต่การทำความดีของคนหนึ่งคนเนี่ยเมื่อเห็นเป็นประจักษ์พยานว่า เขาตั้งใจอ่ะเขาตั้งใจและตลอดเวลาที่เขาอยู่กับเราสองเดือนเนี่ยนะคะเขาตั้งใจตั้งใจเรียนรู้แล้วลูกสังเกตไหมว่าเวลาที่ไปทำงานในสวนกับเราน่ะเขาทำดีหรือไม่ดี ขยันขันแข็งมากมือไวเป็น ทำงานไวมากเลยค่ะเราก็จะมีความ กระตือรือร้นว่าวันนี้สังฆะทำอะไรที่ไหนยังไงนะคะจะไปทำจะไปช่วยทำเมื่อคนเดียว เอกอาตมี अच्छा कर्म तो बहुत कुशला कुशला बहुत है เนาะ หลวงแม่ก็บอกกับท่านว่าการทำความดีของคนคนเดียวเนี่ยนะคะมันเกิดกุศลแล้วมันส่งแผ่ไปถึงคนอื่นๆด้วยคนอื่นๆเมื่อได้ยินเรื่องราวของเขาก็เกิดโมทนาบอกเออโมดีดีสนับสนุนสนับสนุนเรากำลังนำพระศาสนากลับไปสู่เมืองของพระพุทธเจ้า ชัดไม่ชัดนะคะเมืองของพระพุทธเจ้านะทำยังไงศาสนาพุทธถึงแล้วมันสูญหายไปน่ะ นะคะบัดนี้งานของเราก็คือจะนำพระศาสนากลับคืนสู่ เมืองของพระพุทธบิดร Buddhism in India lost lost ho gaya for thousands of years. Now we are helping you to bring back to the land of the Buddha. Na? Buddha to hamara papa, no? The big papa, bada papa. So we have to return Buddhism to India. And in our small, small commitment, small commitment, we are making this linkage to go back, to support. So very soon you will have Sangharama. In Mumbai, Sangharama. You very soon you will have Bhikkhuni Sangha. Samaneri, next year maybe two Samaneri, next year maybe four Samaneri, Sikkhamana, then Bhikkhuni. Bhikkhuni. Here, these three, three Sikkhamana, three Sikkhamana. Next year, by this time, they will already become Bhikkhuni. Ek, do, teen, char, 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 char Sikkhamana hai. Next year, by this time, no? This is uh, what? Uh, November. By November, already they also will become Bhikkhuni. So this is how we are expanding, expanding. And kusala is contagious. Kusala means wholesome, good. That which is good is contagious. Make it contagious so that it spreads to other part of the world. And this is our responsibility. Our responsibility to the Buddha. Our responsibility to our Father. Because all of us are Sakya. Huh? All of us are Sakya, daughter of the Sakyas. So all of us now, with our responsibility, we are proposing, proposing this so that it is possible. Sadhu, sadhu.